นี่นะครับพอเราขยี้เสร็จแล้วเนาะ ขยี้แปรงเสร็จแล้ว เราก็ใช้เหล็กโป๊มาแซะ นะครับ เนี่ยครับ เราก็ไปใช้ไปทาสีอื่นได้ครับ สีเขียวสีส้มสีแดงสีอะไรได้ครับจากสีโอ๊คครับเนี่ยครับ ก็ล้างหมดจดแล้วครับเราก็สลัด เนี่ยครับ สลัดน้ำทินเนอร์ออกก่อน ปล่อยแห้งเลยยิ่งดีครับแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดนิดหน่อยครับ เนี่ยครับก็เรียบร้อยแล้ว บางคนก็เอาไปล้างแฟบได้นะ ล้างแฟบ เพื่อให้มัน ไม่เหนียวไม่ติดกันนะครับแต่อันนี้ก็ไม่ติดกันอยู่แล้วครับทินเนอร์มันกัดสีน้ำมันหมดนะครับ นี่ครับเป็นเทคนิคของช่างบ้านบ้านบานใจครับ มันก็จะบานๆหน่อยเวลาทาแล้วเราก็ใช้กระดาษห่อนะ ตอนนี้กระดาษข้างช่างบ้านบานใจก็ยังไม่มีนะ น่าจะตอนเลิกงานเนี่ยเดี๋ยวต้องหากระดาษมาห่อไว้แปรงมันจะรูปทรงมันจะสวยเอาไปทาแล้วมันจะ ง่าย เนี่ยครับกัดจนพองหมดแล้วครับทินเนอร์กัดครับ กัดแปรงจนพอง แล้วก็ใช้เหล็กโป๊ขูดง่ายนะครับเนี่ยครับออกหมดเลยครับ เราก็จะประหยัด ตังค์ได้อีกเป็นร้อยครับ นะครับ แปรง4 สี 5 สีแล้วก็ใช้วิธีล้างเอาเนาะ ครับ 5 อันก็ โอ้โหเกือบ300 บาทนะครับ ถ้าเราล้างเราก็ประหยัด เนี่ยครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับที่ช่างบ้านบานใจมาฝากเนาะ นี่ครับเกลี้ยงเลยครับแปรง ถ้ามีผ้าก็เอาใช้ผ้าเช็ดครับก็จะ เอี่ยมครับ ครับถ้าใครสนใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อ ครับนี่ครับมือก็เลอะแล้วครับ ก็ไม่มีปัญหาครับเราก็ใช้ทินเนอร์เช็ดชุบน้ำชุบผ้าครับ แล้วก็เช็ดมือ นี่นะครับถ้าเลอะมืออย่างนี้เนาะเราก็หาผ้าครับเป็นถุงมือเก่าๆได้ครับ เอามาเช็ดเนาะ เช็ดมือ จุ่มอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ เป็นตัวทำละลายนะทินเนอร์เนี่ยกัดหมดครับนี่ครับ เช็ดออกหมดครับ นี่เนาะเช็ดมือ ก็จะหมดแล้วครับ สารพัดประโยชน์เลยครับถุงมือใส่ก็ได้ทำเป็นผ้าเช็ดก็ได้ครับ นี่ครับ มือก็เริ่มสะอาดแล้วครับ เนาะ ครับ แล้วแปรงพวกนี้เนาะเนี่ยครับ เราก็สลัดอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับแล้วเราก็ใช้ถุงมือเนี่ยเช็ดครับเนี่ยครับก็จะใหม่นะครับ นี่ครับเราก็ไปใช้ทาสีต่อได้ต่อเนื่องครับนี่ครับ สวยๆนะครับ นี่เลยครับ ยิ่งแปรงเก่าช่างยิ่งชอบครับ ครับแปรงใหม่ช่างยังไม่ค่อยชอบนะแปรงที่ผ่านงานมาแล้วช่างจะชอบครับเนื่องจากขนมันไม่บานไง แล้วขนมันจะเรียบไม่ฟูเนาะมันจะทาสีง่าย มันจะใช้กันเหลี่ยมกันมุมได้สวย เป็นเทคนิคเนาะ ช่างบ้านบานใจก็ใช้ทินเนอร์ล้างครับ เรียบร้อยไปหนึ่งอัน เราก็สลัดนะ นี่ เช็ดครับ เพื่อจะเตรียมเอาไปทาสีฟ้า เนี่ยครับแค่นี้ก็ ไปทาได้แล้วครับ สีโอ๊กก็ไม่ออกมานะ นี่ครับ ก็จะสวยๆ นี่ ครับ ถ้าใครสนใจคลิปนี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทินเนอร์ล้างแปรงครับง่ายๆครับนี่ครับ แปรงสีน้ำมันเนาะ นี่ครับช่างบ้านบ้านบานใจก็นำเสนอครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะ